สวัสดีมากครับผมเปรม Pree Pes วันนี้จะพาทุกคนมาดู สิบ อันดับนักเตะบอลขาวตำแหน่ง RWF ที่ดีที่สุดนะครับ จะมีใครกันบ้างนะฮะ ไปชมกันเลยครับ อันดับที่ สิบ ไคเซโดนักเตะอายุ ยี่สิบ ปีคนนี้มีค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบห้า นะฮะ แล้วก็ค่าพลังที่ดีที่สุดคือ เก้าสิบสี่ คือความเร็วครับ นักเตะคนนี้มีสกิลมากมายครับ มีสกิลถึง สิบ สกิลนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆครับ แม้ส่วนสูงจะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่มีความเร็วแล้วก็เลี้ยงบอลดีอีกด้วยนะฮะ ตัวนี้สามารถผสมด้วย scout ฟรีได้ด้วยนะครับ โคลัมเบีย RWF Curl ผสมได้ถึง สองสาม อย่างเลยนะครับ สำหรับ scout ฟรีใครที่มีตามนี้นะครับ โอ้โห สามารถผสมไคเซโดนักเตะคนนี้ได้เลยครับ อันดับที่ เก้า ดาจากู นักเตะดาวรุ่งจากบาเยิร์นมิวนิกคนนี้นะฮะ อายุเพียง สิบเก้า ปี ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบห้า และก็ค่าพลังที่ดีที่สุดอยู่ที่ เก้าสิบสอง นักเตะคนนี้มีสกิลถึง เก้า สกิลนะฮะ โอ้โห แล้วก็เป็นตัวที่สูงใหญ่เหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ สำหรับส่วนสูงของดาจากูนะฮะ นักเตะคนนี้ไม่มี scout ฟรีที่สามารถผสมได้ครับ อันดับที่ แปด นีเกรน นักเตะคนนี้สารพัดประโยชน์มากๆครับ ทั้งเลี้ยงบอลได้ ส่งบอลได้ แล้วก็มีความเร็วอีกด้วยนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก อายุเพียง สิบเก้า ปี นักเตะคนนี้นะครับ มีสกิลถึง เก้า สกิลครับ โอ้โห ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบหก สามารถใช้ scout ฟรีผสมได้ด้วยนะครับ ถือว่าดีมากๆครับสำหรับนีเกรนนะครับ นักเตะจากสวีเดน อันดับที่ เจ็ด เจอร์แมน วาเลล่า นักเตะของแอตเลติโกมาดริดคนนี้อายุเพียง สิบแปด ปีครับ ค่าพลังที่ดีที่สุดคือ เก้าสิบแปด คือความเร็วนะฮะ โอ้โห ดีมากๆครับ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบหก แล้วก็นักเตะคนนี้มีสกิล สาม สกิลครับ แต่น่าเสียดายครับ นักเตะคนนี้ไม่สามารถผสมด้วย scout ฟรีนั่นเองนะครับ อันดับที่ หก จาโลลิดดินอฟ นักเตะชาวอุซเบกิสถานคนนี้นะครับ อายุเพียง สิบแปด ปี ค่าพลังที่ดีที่สุดคือ เก้าสิบเอ็ด ครับ การออกตัวนั่นเอง นักเตะคนนี้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบหก ครับ แล้วก็มีสกิลถึง เก้า สกิลครับ โอ้โห ดีมากๆเลยครับ ที่สำคัญนะครับ นักเตะคนนี้สามารถผสมด้วย scout ฟรีได้เยอะแยะมากมายนะครับ เพียงแค่คุณมีรัสเซียนะครับ แล้วก็เป็นเอเชียโอเชียเนีย dribbling นะครับ เอเชียโอเชียเนีย การออกตัวหรือว่าเอเชียโอเชียเนีย curl โอ้โห เยอะมากครับ ผสมได้ถึง สี่ห้า รูปแบบเลยนะครับ สำหรับนักเตะคนนี้ อันดับที่ ห้า แอป พี อาร์ นักเตะคนนี้นะครับ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบห้า นะฮะ ค่าพลังที่ดีที่สุดนะครับ คือความเร็ว เก้าสิบเก้า แล้วก็การออกตัวอยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยครับ โอ้โห ถือว่าเป็นนักเตะบอลขาวที่วิ่งเร็วมากๆเลยนะครับ ถึงแม้จะมีเพียงแค่หนึ่งสกิล ก็ถือว่าดีมากๆครับ สำหรับความเร็วแล้วก็การเลี้ยงบอลนั่นเองนะครับ นักเตะคนนี้ไม่มี scout ฟรีที่สามารถผสมได้นะครับ อันดับที่สี่ มาโชจาโลนะครับ นักเตะจากโปรตุเกสอายุเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองครับ ค่าพลังที่ดีที่สุดคือ เก้าสิบเก้า ครับ การออกตัว และความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยนะครับ เป็นนักเตะที่มีสกิลเพียงแค่หนึ่งสกิลนะครับ Gamemanship ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบห้า ครับ นักเตะคนนี้สามารถผสมด้วย scout ฟรีได้ครับ โปรตุเกสลีกนะครับ Utility Player Place Kicking Portuguese League RWF Place Kicking นะครับ ผสมได้ สอง รูปแบบครับ อันดับที่สาม เวอร์ซาชีนักเตะชาวอาร์เจนตินาคนนี้อายุเพียง สิบแปด ปีครับ ความโดดเด่นนะครับ มีทั้งความเร็วการเตะโค้ง แล้วก็การออกตัวครับ อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ทั้ง สาม อย่างเลยฮะ นักเตะคนนี้ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบหก ครับ มีสกิล สี่ สกิลนะครับ และนักเตะคนนี้สามารถผสมด้วย scout ฟรีได้ด้วยนะครับ อันดับที่สอง โรดริโก โกเมส นักเตะชาวโปรตุเกสคนนี้อายุเพียง สิบเจ็ด ปีครับ ค่าพลังที่ดีที่สุดคือ เก้าสิบห้า นะครับ การออกตัว ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบหก และมีสกิล ห้า สกิลครับ ไม่มี scout ฟรีที่สามารถผสมนักเตะคนนี้ได้ครับ อันดับที่หนึ่ง โมฮัมหมัด อาลีโช นักเตะสัญชาติอังกฤษคนนี้อายุเพียง สิบหก ปีนะฮะ แล้วก็ค่าพลังที่ดีที่สุดคือความเร็วนะฮะ เก้าสิบสาม แล้วก็แล้วก็รองลงมาคือการออกตัวฮะ เก้าสิบเอ็ด ครับ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด มีสกิล สาม สกิล แต่ไม่มี scout ฟรีที่สามารถผสมนักเตะคนนี้ได้ครับ หากเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมอย่าลืมกดไปที่กระดิ่งนะครับ ขอบคุณครับ